สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์กานธนิกา ชุณหะวัตนะคะ ดิฉันจะมาทำนายดวง สิบสอง ราศีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ สำหรับในตอนนี้นะคะ ดิฉันจะทำนายดวงของชาวราศีธนูค่ะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ท่านมีจุดเด่นของดวงชะตาตรงที่ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านนะคะ ได้โคจรเข้าไปในเรือนการงานของท่านค่ะ แล้วก็ดาวเสาร์นะคะ ซึ่งเป็นเรือนการเงินของท่านได้โคจรเข้าไปในภพวินาศนะคะ เรามาดูกันว่าดวงชะตาของท่านในแต่ละด้านจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับในเรื่องการงานของชาวราศีธนูนะคะ ท่านมีแนวโน้มว่าจะได้งานใหม่นะคะ จะมีการเปลี่ยนงาน ท่านที่กำลังหางานอยู่นะคะ ก็จะได้งานดีๆมาทำ ท่าน ท่านที่ทำงานอยู่ที่เดิมนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนแผนกนะคะ หรือว่าเปลี่ยนโปรเจกต์นะคะ ซึ่งจะทำให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะสำหรับในเรื่องการเงินนะคะ ท่านมีแนวโน้มว่าเรื่องเงินเนี่ย อาจจะเก็บไม่ค่อยอยู่เพราะว่าดาวการเงินเข้าไปในเรือนวินาศใช่ไหมคะ แต่ถ้าท่านเนี่ยทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศหรือว่าค้าขายกับค้าขายกับบริษัทข้ามชาตินะคะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับโหราศาสตร์ ประกันภัยสิ่งลี้ลับนะคะ มีแนวโน้มว่าท่านจะได้เงินก้อนใหญ่ อาจจะเป็นหลักแสนหรือหลักล้านหรือหลักร้อยล้านก็ได้นะคะ สำหรับในเรื่องความรักนะคะ ท่านมีแนวโน้มว่าจะพบรักในการทำงานค่ะ ซึ่งยังไม่ใช่ดวงแต่งงานของท่านในปีนี้นะคะ ดวงแต่งงานของท่านนะคะ จะมีอีก สี่ ปีข้างหน้าค่ะ สำหรับในเรื่องสุขภาพนะคะ ท่านมีแนวโน้มว่าน้ำหนักจะลดลงค่ะ คนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง มีไขมันในเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มี มีแนวโน้มว่าจะผอมลงมาก แล้วก็สุขภาพดีขึ้นมากตัวจะเบานะคะ นับว่าในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ก็เป็นปีที่ดีปีหนึ่งนะคะของชาวราศีธนูค่ะ